สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ กลับมาพบกันคือเก่าเนาะ มื้อนี้ช่วงบ่ายวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีดี มืดครึ้มตลอด ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง บรรยากาศของเมืองไทยเฮาก็ถือว่า ชุ่มชื่นร่มเย็นสบาย เอา ใกล้แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ เหลืออีกเวลา หาหกมื้อพี่น้อง หวยก็สิออกอีกแล้ว เฮามาคุยกันต่อไปพี่น้อง ว่า เป็นจังไดแน่ พอดีที่ผ่านมาเนาะ ผมได้ลงให้ไปคือ สองตัวล่างสองตัวบนสามตัวบน กับสูตรต่างๆ เมื่อนี้มีโครงสร้างทั้งหมด สำหรับงวดนี้มาให้เบิ่งพี่น้อง ที่ผมลงไปแล้วก็มีสูตรเด่น บนล่าง นี่คือสูตรที่หนึ่งเนาะพี่น้อง สูตรเด่นบนล่าง ตัวเลขที่ได้มาคือสี่กับสอง สูตรเด่นล่างสามตัวมาตัวก็คือเลขสามเลขหกเลขเก้า จะมาหนึ่งตัว สูตรที่สามเลขดีที่ถูกลืมสี่ห้าหกผมเสริมมาให้เจ็ด เป็นเลขติด สิบหน่วยบนล่างพี่น้อง สูตรที่สี่ปักหลักหน่วยล่าง ครับสำหรับงวดนี้เนาะ ตัวเลขที่ได้มากก็สี่ห้าหกเจ็ดแปด ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทุกตัว สูตรที่ห้า อ่าที่มาของ เลขเลขดีที่รอคอย บนล่างครับ จากปีห้าสองถึงปีหกสามถึงปัจจุบัน มันมีเลขอยู่จากชุดที่ยังไม่ได้ออกเดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องข้างเบิ่ง สูตรที่หก โครงสร้างหลักประจำวันศุกร์ เพราะว่างวดนี้เลขออกวันศุกร์พี่น้องตัวเลขที่ได้มา ตามแนวคิดแนวทางก็คือเลขเจ็ดตัวนี้แต่ว่า ผมตัดออกแล้วเหลืออยู่สามตัวเท่านั้น เดี๋ยวสิเป็นตัวใดจังรอค่อยเบิ่งนะพี่น้องเนาะ นี่คือที่มาของหกแนวทางของงวดวันที่สิบหกตุลาคม เอาเอาให้เบิ่งพี่น้อง ที่เว้ามาบางหัน หกแนวทาง เอามาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งบัดเนี่ย สูตรที่หนึ่ง สูตรเด่นสูตรเดียว เสียวได้ทั้งบนทั้งล่างก็คือเลขสี่พี่น้อง งวดนี้ถ้ามองไม่ว่าจะบนหรือล่าง ถ้ามองว่าให้วิ่งตัวเดียวก็คือวิ่งสี่พี่น้อง ครับคือวิ่งสี่ ตัวเลขความน่าจะเป็นเบิ่งดูพี่น้อง อันนี้มองไปคือ เลขติดสี่มันจะมีตัวเลขลักษณะนี้ สำหรับเลขสองงวดนี้ในโครงสร้างหลักไม่มีแต่ผมก็ไปมองเป็นตัวกันไว้ว่า ห้าสองหกสองเก้าสอง นี่คือสูตรที่หนึ่งเนาะพี่น้องครับ มาเบิ่งสูตรที่สองสูตรเด่นล่าง สูตรเด่นล่างนี่สามตัวมาตัว ก็คือเลขสามเลขหกเลขเก้า เลขสามเลขหกเลขเก้าถ้าสามมาเนี่ยเห็นว่าสามหลายขมูตรงจุดนี้ ก็คือเป็นศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม แปด หก สาม เจ็ด สาม ถ้าหกมองเจ็ดหก ถ้าเก้ามองเก้าสาม สองสูตรผ่านไปพี่น้อง สามเลขดีที่ถูกลืม สี่ห้าหก เลขติด สิบ เห็นว่าพี่น้อง เลขติดสิบหน่วย ติดสิบหน่วยบนล่าง ถ้าติดสี่โอ้สี่คักพี่น้องค่อนข้างจะโดดเด่นเนาะสี่บางดูหลายแห้ง แต่อันนี้บ่ต้องห่วงพี่น้องเดี๋ยววันที่สิบสามผมจะสรุปทั้งบนทั้งล่างเอาเน้นๆเนื้อๆตอนนี้มันเขาเรียกว่า ชุลมุนค่อนข้างเยอะจับต้นส้นปลายเพราะใครถืออยู่แล้ว สี่ห้าหกเจ็ด เห็นป่ะเริ่มลอยล้อลงมาได้นี่เห็นป่ะแต่สี่นี่หลายคัก ห้าก็มองไปที่เจ็ดห้าตัวเดียวหกก็มองเจ็ดหกเจ็ดก็มองหกเจ็ดมันบ่ อามาเบิ่งแนวทางที่สี่พี่น้อง สูตรปักหลักหน่วยล่างอันนี้เน้นคักเน้นแน่พี่น้อง เห็นบ่ถ้าติดสี่ติดห้าติดหกติดเจ็ดติดแปดอันนี้อันนี้เลขหลักหน่วยล่างที่เขาเน้นมาแบบนั้น ถ้าติดสี่มันก็มีสามสี่เจ็ดสี่แปดสี่ถ้าห้าเจ็ดห้าตัวเดียวเห็นบ่ชนกับตัวนี้ละอ่า เจ็ดหกก็ชนกับตัวนี้อ่าเห็นบ่ ถ้าเจ็ดก็หกเจ็ดอ่าหน่วย ถ้าแปดก็เป็นสี่แปดเห็นบ่เริ่มลอยล้อลงมาวิธีการคิดลงมา มามองสูตรที่ห้า เลขดีที่รอคอยบนล่าง จากปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองถึงสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเลย ตัวเลขที่รอคอย ต่อจากนี้ไปเห็นบ่พี่น้อง จากปีห้าสองถึงปัจจุบัน ไอ้ตัวนี้เอาไว้เบิ้งเป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้อง เบิ้งไว้เป็นแนวทางบน จากปีห้าสองถึงปีหกสอง ฮอดปัจจุบันปีหกสามแล้วพี่น้อง เก้าสามเพิ่งโผล่ออกออกไปแล้วครับ เก้าสามบนออกไปแล้วอ่าเหลือพวกมื้อนี้ละแต่ว่าจักเสียงงวดใดพี่น้องกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ แล้วเลขล่างล่ะ ก็มีซ้ำนี่อันนี้พี่น้องจดไว้ได้ก็ได้เด้อ ครับจดไว้หรือแคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเลขต่อจากนี้ไปเลย เห็นบ่นี่คือเป็นตัวเลขที่ล่อค่อย ยังบ่มาจักเทีย ครับ ก็บ่รู้ว่ามันสิมาตอนไหนเนาะพี่น้องเอาไว้จังๆพี่น้องค่าหากมอง เบิ่งของผมจะเห็นผมเห็นเลข ห้าสองเก้าสองมาบ่อย ห้าสองเก้าสอง สามหกสามเก้าเนี่ยตัวเลขนะถ้าเลขล่าง ตัวเลขที่ล่อค่อยมากมากๆเนี่ยที่เลขติด สี่ เนี่ยคือคือ สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สี่ ครับตัวนี้นานมากอ่าพี่น้องถ้าติดตามกันก็คงสิได้ยินผมบอกถึงเลขแปด สี่ตลอด ครับนี่คืออ่า เลข อ่าดีที่รอคอย ครับ เนี่ยเพชรเป็นตัวเลขให้มาบางหันในเบิ้งชัดๆ มาเบิ้ง ที่มา อันที่หกโครงสร้างหลักสูตร วันศุกร์พี่น้อง วันศุกร์ก็คือหกสามศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งแปด ตัวเลขดับคาดว่าสิบ่มาแต่ว่ามันก็มาอยู่เรื่อยแต่ว่าผม ให้กันไว้เรียบร้อยแล้ว งวดนี้เท่าที่คิดมาเนาะพี่น้องเดี๋ยววันที่สิบสามผมจะสรุปตัวเลขออกมาแบบให้มันเหลือหน่อยที่สุด ตัวเลขที่ตัดออกมาแล้วเนี่ยในเลขเจ็ดตัวเนี่ย ติดอยู่เลขสี่เลขหกเลขเจ็ดเด่นที่สุดในสามตัวนี้ มั่นใจค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะต้องมาอยู่ในนี้ จักตัวใดสิมาแต่ว่า มักมากที่สุดก็คือเลขสี่กับเลขหกพี่น้อง ครับนั่นคือตัวเลขที่จะได้มา เอาเห็นกันชัดเจนเนาะพี่น้องก่อนจะไปสรุปวันที่สิบสาม อันนี้ก็เอามาคร่าวๆให้พี่ให้น้องเขาคล้ายๆว่ารวบรวมมาให้เบิ่ง ที่ไปที่มาของ หกแนวทาง ที่เฮ็ดไว้ อ่านำมาฝาก เอฟ ซี เฮานำมาฝากท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องที่รับชม ถ้าหากท่านชอบในแนวคิดแนวทางก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติด กดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะบ่พลาดข้อมูลแล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเขาจะได้รู้ ท่านตรงที่เวลาอัพคลิปลง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงเสียไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันวันที่สิบสามสิสรุปให้ ทุกขบวนท่า อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ โชคดีมีความสุข ถูกเลขถูกเบอร์กันทุกคน อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ